สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณปากทางเข้า Windsor Nature Park นะครับ ซึ่ง park ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมีจุดที่เรียกว่า Treetop Walk นะครับ ซึ่งจะมีสะพานขึงเหนือระดับแนวยอดไม้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูด้านในนะครับ ว่าเขาออกแบบเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ การเดินเหนือระดับยอดไม้นะครับ จะได้เห็นวิวอะไรบ้างนะครับ มีความงดงาม มีความน่าดูชมขนาดไหนนะครับสำหรับทางเข้าอยู่ด้านหน้านะครับ เดินอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดนี้นะครับ การที่จะไปดูจุดที่เรียกว่า Treetop Walk นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเดินตามเส้นทางนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองกิโลเมตรนะครับ
Oh, how come you know we went in and
自己做啦。
สำหรับเมื่อสักครู่นะครับ ผมได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ เขาบอกว่าวันนี้นะครับ ช่วงนี้ไอ้เจ้า Treetop Area เนี่ยนะครับ close นะครับ ปิดทำการ maintenance เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะไปเดินข้างบนได้นะครับ ได้แต่เดินผ่านนะครับ เดินอ้อมผ่านนะครับ เดินข้างบนไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู สภาพทั่วๆไปของ park แห่งนี้นะครับสำหรับเท่าที่ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เขาทำได้ดีนะครับ เป็นทางเดินที่ ดีนะครับ เรียบแล้วก็ ผ่าเข้าไปในป่านะครับ เดินผ่านเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมๆ เป็น ลักษณะ ลักษณะเดิมๆของพื้นที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีต้นไม้ต้นไร่นะครับ ซึ่ง เป็นต้นไม้ที่ถือกำเนิดใน ภูมิภาคแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นของเดิมๆ เป็นพันไม้เดิมๆ เป็นต้นไม้เดิมๆนะครับ ซึ่งไม่มี อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีพันไม้จากภายนอกเข้ามาแต่งเติม นะครับ ซึ่งยังคงเก็บ รักษาธรรมชาติไว้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เมื่อเดินเลยเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทาง ดินนะครับ ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบเต็มอิ่มนะครับ เช้านี้นะครับก็จะเจอลอลิงไต่ราวนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีต้นมะม่วงขนาดใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นต้นมะม่วงป่า นะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารอย่างดีสำหรับลิงนะครับ ซึ่งดูได้จาก หลักฐานตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็เช่นเดียวกันดูเหมือนมีต้นทุเรียนนะครับ อันนี้คือทุเรียนขนาดจิ๋วนะครับ หล่นลงมานะครับ แต่ว่าผมยังมองหาต้นไม่เจอว่าต้นอยู่ตรงไหน สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่ง เป้าหมายก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ Tree Walk Tree Top Walk ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาปิด maintenance นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะครับว่า สามารถเดินได้แค่ไหนนะครับ สามารถเดินไปถึงได้แค่ไหนนะครับ
That's the way to the reservoir.
Briefly lah. So if it's for your own division director, it's usually very brief.
สำหรับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทางเดินก็จะเป็นลักษณะเป็นทางเดิน ดินนะครับ พอมาถึงจุดนี้ก็ ทางเดินดีเลยนะครับ ลาดยางอย่างดี
没有，我是放那个 bag。
你不要去。
He walk quite fast ah, unless he's running lah. Otherwise if he don't run, he cannot catch up.
This is the way to the treetop, but it's closed.
ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณที่จะขึ้นไป Treetop Walk แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่า เขาปิดนะครับ ก็ทำการ maintenance อยู่ปิดไม่ให้ขึ้นไปนะครับ สำหรับแผนต่อไปนะครับ ผมจะเดินไปทาง loop ซ้ายมือของผมนะครับ จาก information ตรงนี้เขาก็บอกว่ามันจะมีเจลูต้ง Tower อยู่นะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ระยะทาง เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
Sing time right？嗯，很少人，因为是有来过。
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ซึ่งน่าจะออกเสียงว่า เจลูตง Tower นะครับ สำหรับ tower ตรงนี้นะครับ หอคอยตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น tower ห้าหกชั้นนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดวนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ชั้นบนสุดแล้วนะครับ
他本来咪我们他睡觉是他错，
ซึ่งหากมองไปไกลๆนู่นนะครับ ก็จะเห็น อ่างเก็บน้ำนะครับ
我们讲改次你要密他，你要讲
我要叫他，我要叫他楼下过夜，这样。
ถ้ามองไปด้านล่างนี่นะครับ ก็ สูงพอสมควรนะครับ ตรงหน้านี่ที่เห็นนะครับ เหมือนกับเป็นต้นเงาะนะครับ ลูกเงาะซึ่งกำลังอ่อน ยังอ่อนอยู่นะครับ ยังสีเขียว กำลังออกลูกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศา รู้สึกข้างบนนี่จะ ยกแยกยกแยกดีเหมือนกันนะ ยกแยกนิดหน่อย เช็คกิ้ง มุมนี้มองไม่เห็นนะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากแผนที่นะครับ Top Tree Walk น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้นไม้บังอยู่ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรง จุดที่เรียกว่า ดองโก้เทลนะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับก็ เป็นทางยกระดับนะครับ เดิมทีเป็นที่ต่ำแต่ว่าตรงนี้ทำเป็นทางยกระดับ ก็ ยกให้พ้นระดับน้ำนะครับ อันนี้นะครับลิงแม่ลูกอ่อน เก่งมากเลย มีลูกเกาะอยู่ที่ท้องแต่ก็ยังโดดไปมาได้ แบบคล่องแคล่วนะครับ อันนี้นะครับบริเวณด้านล่างนะครับก็ยกระดับขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ สองถึงสาม เมตร อันนี้นะครับคือต้นไม้รูปร่างประหลาดนะครับคดเคี้ยว ไปคดเคี้ยวมานะครับซึ่งหลายๆคนก็เรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่า Snake Tree นะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับเมื่อเช้าผมเดินผ่านมาเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับประมาณแปดโมงเกือบเกือบเก้าโมงนะครับ ก็จะมีคนค่อนข้างเยอะนะครับมาเดินเส้นทางนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับสิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับซึ่งก็ใกล้เวลาอาหารเที่ยงนะครับ ก็ดูแล้วคนบางตาไปแบบเห็นได้ชัดนะครับหรือแทบไม่มีเลยนะครับ ก็เดินสบายเดินโล่งสบายนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ